งานนี้บอกได้คำเดียวนะคะว่าเรียบร้อยโรงเรียนจีนจริงๆค่ะ เมื่อ Temu นะคะ อีคอมเมิร์ซรายใหญ่จากจีนผู้ซึ่งหาญกล้าไปล้มยักษ์อย่าง Amazon ถึงสหรัฐอเมริกามาแล้ว มาปักธงในไทยอย่างเป็นทางการนะคะ พร้อมกับงัดกลยุทธ์ก็คือการขายตรงจากโรงงาน โดยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง ราคาเนี่ยถูกยิ่งกว่าตลาดนัดนะคะ แล้วก็ส่งให้ฟรีด้วยเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ ต้องบอกเลยว่าถ้าบรรดาผู้ประกอบการของไทย พ่อค้าแม่ขายออนไลน์ ไม่ปรับตัวตั้งรับนะคะ ปรับกลยุทธ์กันขนาดใหญ่ บอกได้คำเดียวนะคะว่ารอวันเจ๊งได้เลยค่ะ โดย Temu อยู่ในเครือเดียวกันกับพินตัวตัว อีคอมเมิร์ซยักษ์ใหญ่ของจีน เจ้าของ Temu คือบริษัท พี ดี ดี Holdings บริษัทอีคอมเมิร์ซจากจีนที่ขายสินค้าอุปโภคบริโภคราคาแสนถูก ปัจจุบันสำนักงานใหญ่ของ พี ดี ดี ตั้งอยู่ที่เมืองดับลิน ไอร์แลนด์ และ พี ดี ดี ก็จดทะเบียนอยู่ในตลาด NASDAQ ของอเมริกา ถึงแม้ พี ดี ดี จะมีสำนักงานใหญ่และจดทะเบียนตั้งบริษัทนอกประเทศจีน แต่ก็รู้กันดีว่า พี ดี ดี นั้นเป็นบริษัทสัญชาติจีน และสินค้าบน Temu ก็ผลิตและส่งตรงมาจากจีน ปัจจุบัน Temu มีอยู่ใน สี่สิบเจ็ด ประเทศทั่วโลก โดยไปเปิดตัวที่สหรัฐอเมริกาเป็นแห่งแรก กลยุทธ์ของ Temu ก็คือ เน้นการขายสินค้าทุกชนิด เสื้อผ้า ของใช้ภายในบ้าน เครื่องใช้ไฟฟ้า ของเล่น ของอุปโภคบริโภค หลายหมวดหมู่ แฟชั่น ด้วยราคาที่ต่ำสุดๆ ตามแผนธุรกิจ พี ดี ดี จะใช้เว็บพินตัวตัว เพื่อบุกตลาดในจีน ในขณะที่จะใช้ Temu บุกตลาดอื่นๆทั่วโลก และแน่นอนว่า Temu ก็มาถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อย โดยเปิดตัวอย่างเงียบๆ แต่กินเรียบทุกแพลตฟอร์ม ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาสำหรับ พี ดี ดี เป็นอีคอมเมิร์ซน้องใหม่ที่ก่อตั้งขึ้นในปี สองพันสิบห้า โดยคอรินหวง หนุ่มหัวกะทิจากเจ้อเจียง ซึ่งเคยไปฝึกงานกับ Microsoft และทำงานกับ Google หลังเรียนจบที่วิสคอนซิน จากนั้นก็กลับมาเปิดธุรกิจที่บ้าน โดยก่อตั้งเป็นสตาร์ทอัพ สี่ แห่ง โดยมีพินตัวตัวประสบความสำเร็จมากที่สุด แรกเริ่มนั้นพินตัวตัวก็เหมือนอีคอมเมิร์ซรายอื่นๆ ที่แข่งขันด้วยราคากับกลยุทธ์สินค้าราคาถูก แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างและทำให้ประสบความสำเร็จ อาจกล่าวได้ว่ามาจากสองปัจจัยหลักก็คือ การทำโซเชียลคอมเมิร์ซและการผูกกับ WeChat โซเชียลมีเดียใหญ่ที่สุดในจีน จากค่าย Tencent ซึ่งค่ายนี้ยังเป็นนายทุนหลักให้ด้วย กลยุทธ์โซเชียลคอมเมิร์ซที่เน้นเรื่องความบันเทิงทำให้พินตัวตัวไม่ใช่แค่แพลตฟอร์มซื้อขายเหมือนกับอาลีบาบา แต่ทำให้คนมาใช้เวลาอยู่บนแพลตฟอร์มนี้พร้อมดึงเพื่อนฝูงครอบครัวมาด้วยไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมต่างๆการแจกรางวัลการไลฟ์ขายของและอื่นๆจนมียอดผู้ใช้งานเติบโตอย่างรวดเร็วจากหลักประมาณ สิบห้า ล้านคนต่อเดือนในปีแรกมาเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านคนต่อเดือน ขณะที่การรุกตลาดต่างประเทศก็ไปได้สวยโดย Temu แพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซที่พินตัวตัวตั้งขึ้นในสหรัฐอเมริกาเมื่อเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสอง และมีผลประกอบการที่ไปได้สวยโดยถล่มอีคอมเมิร์ซของอเมริกาและมาเลเซียเจ๊งยับมาแล้วยังไม่รวมประเทศอื่นซึ่งกำลังถูกถล่มและกลืนกินเช่นกัน ทั้งนี้น่าจับตามองนะคะการแข่งขันในสมรภูมิอีคอมเมิร์ซของไทยที่ยามนี้สินค้าจากจีนหลั่งไหลแบบทะลักทลายเข้ามาดึงเงินในกระเป๋าของคนไทยเป็นว่าเล่นผู้ประกอบการไทยจะอยู่รอดในสถานการณ์นี้ได้อย่างไรรัฐบาลจะมาเข้ามานะคะมีส่วนร่วมในการช่วยได้แค่ไหนประเด็นนี้เป็นสิ่งที่อ่อนไหวและปล่อยผ่านไม่ได้เลยนะคะเพราะว่ามันจะซ้ำเติมช่องทางการทำมาหากินของคนไทยในยามนี้ที่ย่ำแย่อยู่แล้วรวมไปถึงสภาพเศรษฐกิจในภาพรวมด้วยค่ะ